การสหพันธรัฐไทย มารวมใจรวมพลังลุกขึ้นสู้ มาสู่กองสหพันธรัฐไทย ประชาชนจะชิงชัยนำไทยมา องค์การสหพันธรัฐไทย มารวมสร้างชาติไทยให้ยืนยง อำนาจของประชามั่นคง และสู่กองสหพันธรัฐไทย
พร้อมหรือยังครับท่านรักในฝันนั้นรอเราอยู่สู้มันด้วยกองทัพประชาชน
ช่วงชิงอำนาจมากษัตริยาก็โค่นลงและชูธงประกาศชัยสู่เสรี
องค์การสหพันธรัฐไทย มารวมใจรวมพลังลุกขึ้นสู้ มาชูธงสหพันธรัฐไทย ประชาชนจะชิงชัยนำไทยมา องค์การสหพันธรัฐไทย มารวมสร้างชาติไทยให้ยืนยง อำนาจของประชามั่นคง และชูธงสหพันธรัฐไทย
ไฟเย็น Channel Channel เพื่อการเปลี่ยนระบอบ ภูมิใจนำเสนอรายการ เพื่อสหพันธรัฐไทย เสริมสร้างหลักการประชาธิปไตยให้เข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจทุกชั้นชน ทุกภาคส่วน ทุกองค์กร เพื่อความเสมอภาค เสรีภาพ และความเป็นธรรมทั้งแผ่นดินไทย ไทยเฟเดเรชั่น องค์กรเพื่อสถาปนาสหพันธรัฐไทย
นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับสหายยังบรัดครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวสหพันธรัฐ และมิตรร่วมรบสหายร่วมอุดมการณ์เราก็ยังคงมาพบกับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้จากไปไหนแต่ยังคง ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันกับพี่น้องเรานะครับ อ่าพูดถึงว่า หนทางของเรานั้นเราก็อยากจะทบทวนสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่ลืมนะครับว่าองค์การสหพันธรัฐไทยเนี่ย เป้าหมายก็คือต้องการโค่นล้มนะครับระบอบกษัตริย์ ที่อยู่หลังการกระทำรัฐประหารโดยมีทหารเป็นกลไกนะครับ และก็ศาลตุลาการองค์กรอิสระต่างๆเพราะฉะนั้นเป้าหมายอันดับแรกของเราคือต้องโค่นล้มระบอบเดิมเนี่ยที่เขา กลุ่มครอบความคิดของคนไทยอยู่ มาจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ ประเทศไทยเรายังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับยังย่ำอยู่กับที่ นะครับ และก็จะยังคงอยู่อย่างนี้อีกนานถ้าหากเราและพี่น้องเราไม่ร่วมกันลุกขึ้นมาโค่นล้มนะครับ ถามว่าโค่นล้มยากไหม ก็ตอบว่ายากนะครับแต่ถ้า พี่น้องร่วมกันและมีความเข้าใจกัน มันก็ไม่ยากนะครับมันก็กลาย จะกลายเป็นง่ายดิซะด้วยซ้ำไปนะครับถ้าพี่น้องเราเข้าใจกันทุกคนน่ะ ทุกคนว่าเออไม่เอาระบอบนี้แล้ว นะครับและต่างคนต่างก็ออกมาขับไล่นะครับเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เหมือนกับในต่างประเทศหลายๆประเทศที่เขา ผ่านมาแล้วนะครับผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับแต่ประเทศของเราเนี่ยก็ยังคงอ่าก็ต่อสู้กันอีกพอสมควรนะครับ
ครับ
ทีนี้ข้อที่สองก็คือว่าถ้าเราโค่นล้มระบอบนี้ลงไปแล้วก็สถาปนาระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐนะครับ แต่ว่าถามว่าจะเป็นไปขั้นตอนที่สองนั้นจะเป็นไปอย่างไร มันก็อยู่ที่ขั้นตอนแรกก็ต้องทำให้จบซะก่อนมันถึงจะเกิดขั้นตอนที่สองได้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าขั้นตอนที่สองของเรานั้นก็คือการตั้งเป้าไว้แล้วนะครับตั้งธงไว้แล้วว่า เราจะ ก้าวไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐนะครับ
อืม
ซึ่งถึงตอนนั้น มันไม่ใช่ว่าพวกเราจะมากำหนดอะไรได้นะครับพี่น้องประชาชนนั่นแหละจะเป็นผู้กำหนดเองนะครับ
ครับ อืมครับผม
เราไม่ใช่ว่า <laughs> สนามหลวงไอ้ไฟเย็นจะมากำหนด
เออ
นโยบาย รัฐธรรมนูญหรืออะไรก็แล้วแต่นะเป็นกฎหมาย ต่างๆพวกเรา
พวกเราก็แค่ปลุกให้ท่านตื่น
พวกเราต่อสู้เพื่อเพื่อโค่นล้มระบอบแล้วก็เพื่อให้ประชาชนได้มีสิทธิ์มีเสียงในการส่งตัวแทนมาเพื่อ
ครับ
ร่วมเขาเรียกว่าร่วม ร่างนะครับร่างกฎหมาย
อืม ครับ
จะเป็นกฎหมายสูงสุดหรือว่า ระเบียบต่างๆของรัฐใหม่นะครับซึ่งอำนาจเดิมนี่เราก็หมายความว่าต้องล้มลงไปหมดแล้วนะครับ
ครับ ใช่ใช่
ศาล ตุลาการเราก็ต้องใช้แบบ ใหม่นะครับ
อืม
ศาลเดิมเราไม่เอาเพราะศาลเดิมนี่รับใช้ระบอบกษัตริย์นะครับ เพราะงั้นเราต้องถึงมาทำความเข้าใจกับพี่น้องทุกคนทุกวันทุกวันนะครับเพื่อให้เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งนะครับ
อืม
มันจะได้การต่อสู้ของเราจะได้มีพลัง นะครับไม่เช่นนั้นมันก็ยังคงสับสนอยู่ บางคนอบอกว่าต่อสู้มานานแต่ว่าก็ยังคง ยังยังยังไม่เข้าใจกันอยู่นะครับเพราะบางทีศัตรูก็ร้ายกาจพอสมควรเพราะเขาจะมีลูกล่อลูกชน
อื
นะครับแล้วก็ลูกแถลมา
ม
เนี่ย ในนี้ก็ผมก็คิดว่าก็คงยังมีอยู่นะครับที่เข้ามาที่คุณคุณคุณทองบอกเนี่ยนะ
อืมอืม ครับครับครับ
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
พี่น้องประชาชนฟังแต่ไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่ากรมนเข้ามาฟังเขาได้เบี้ยเลี้ยงนะครับเขามาทำงานเพราะงั้นเขายังเอาเปรียบพี่น้องประชาชนอยู่
<laughs> เราได้แนวร่วมพี่น้องก็ได้มิตรได้สหายกันไปอืม
ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ท่านก็ทำงานของท่านไปแต่ถ้า
ครับผม
ท่านเข้าใจแล้วท่านจะเข้าใจว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ต่อสู้เพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
เราต่อสู้เพื่อให้พวกคุณทั้งหลายนั่นแหละนะครับได้อยู่ดีกินดีได้มี
ครับ
หลักประกันในชีวิตที่ดีต่อไปนะครับ
อืม
วันนี้ ได้ข่าวว่า คุณหญิง ไหนจะมาครับ
วันนี้ ก็เดี๋ยวรอติดตาม <laughs> นะครับ
ไม่บอกเลย
ก็ อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็น ตัวชูโรงของเราในคืนนี้นะครับพบกับลุงสนามหลวงในสุรเสียงของ พลเอกเปรมิกาณเมนสี่เสา
พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย เราไม่ได้พบกันนาน บางคนก็เข้าใจว่าข้าพเจ้ามีปัญหา เรื่องสุขภาพ
อืม
ข้าพเจ้าต้องขอบอกว่าข้าพเจ้าไม่มีปัญหาอะไร ในเมื่อ เรามีความสามารถ แต่มาเจอกษัตริย์เหี้ยๆมันมองไม่เห็นความสามารถของเรา
ป๋าต้องทำเสียงใกล้ตายหน่อยสินี่ทำเสียงหนุ่มไป
มันทำเป็นว่า
<laughs>
คนแก่ไม่มีน้ำยา
ครับ
มันไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่พ่อมันอยู่ได้เจ็ดสิบปีนี้ ใครเป็นคนค้ำให้
อืม
ไอ้ที่แม่มันอยู่แรดๆอมเพชรเข้ามานี่ใครเป็นคนค้ำให้
ครับ
ไอ้เด็กเมื่อวันซืน
อืม
กูอายุมากกว่าพ่อมึงเจ็ดปี วันนี้เอาทหารยี่สิบคนบอกว่าเป็นห่วงป๋า เอามาขังกูไว้ในห้อง ที่เรียกว่าบ้านสีเสาเทเวศ มันคิดว่ามันเป็นใคร ทำตัวมันจักรพรรดิญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทำตัวมันดวงอาทิตย์ ไปอยู่เยอรมันส่องแสงมามีดวงจันทร์เรียกว่าคสช คอยรับแสงทางฝั่งนี้
อืม
เป็นคนเสือกทำตัวเป็นดวงอาทิตย์ บัลลังก์ก็มีให้นั่งเสือกไม่นั่งไป ใส่กางเกงลิงเดินแถวแถวมิวนิก คนบัดซบแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวว่าเป็นเจ้าเลยเป็นขอทานยังไม่รับเลย
เอาป๋านินทาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ไม่ใช่นินทามันไม่อยู่พูดยังไงก็ได้
โอ้ครับครับครับ
ถ้ามัน ถ้ามันอยู่ก็ว่ากันอย่างหนึ่ง ในเมื่อมันไม่อยู่เราก็พูดเต็มที่
อืม
ตรงนี้ ป๋าเขาบอกว่าป๋าเอื่อมจริงๆ มันก็คิดว่าอาศัยบารมีพ่อ มันรู้ไหมว่าใครสร้างพ่อมันขึ้นมาถ้าไม่ใช่ป๋า ไอ้หมอบคลานมหาลงมหาราชเนี่ยไปดูประวัติที่ใครเป็นคนตั้งถ้าไม่ใช่ป๋า
อืม
ไอ้ชุดพระราชทานราชปะแตนเนี่ยใครเป็นคนตั้ง ไอ้วันพ่อวันแม่โคตรพ่อโคตรแม่พระเสโทพระอุจจาระปัสสาวะเนี่ยใครเป็นคนตั้งถ้าไม่ใช่ป๋า คนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ มึงเป็นผู้ชายเท่านั้นเองที่มึงได้นั่งตำแหน่งนี้
อืม
เพราะฉะนั้นพ่อมันอยู่ได้เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่คนที่ชื่อเปรมนี่แบกหน้ารับ อุตส่าห์ไปสั่งให้ลูกน้องคือนปชมาไล่ เปรมไล่ป๋า
อืม
ทั้งที่ไอ้บอดเป็นคนทำ แต่ก็ผมก็ต้องแบกรับ แบกรับทุกอย่าง ทำงานทุกอย่าง เพื่อพิทักษ์ราชบัลลังก์
อืม
พิทักษ์ให้มึงมาเสวย แล้ววันนี้มึงมาทำอะไรกับกูฮะ มึงไม่อยู่ก็ควรจะให้กูเป็นผู้สำเร็จความใคร่ไอ้ผู้สำเร็จราชการ เสือกให้กูเป็นประธานองคมนตรีโดยไม่เคยมีการประชุมเลย มึงขังเขาไว้หมดทุกคนเลย ตั้งแต่ละคนขึ้นมาไม่ให้ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆหมด คนที่มึงใช้งานมีสองคนคือประยุทธ์จันทร์โอชา กับประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
กูนี่มึงไม่เคยเห็นน้ำยาเลยนะ เห็น เป็นคนที่อกตัญญูมากๆ มึงไม่ใช่ King of King แล้วมึงเป็น ไม่ใช่มหาราชมึงเป็น สมเด็จพระมหาวิปลาสแล้ว เพราะฉะนั้นในที่พูดในวันนี้เนี่ยพูดด้วยความแค้น ถ้าไม่มีกูแล้วจะมีพ่อมึงเลยไงฮะ ใครที่ค้ำใครที่แบกหน้าอยู่ทุกวันนี้ แล้วเสร็จแล้วยังมามีหน้า มาหาว่าป๋าเนี่ย ทำให้พ่อเสียคนสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ไอ้ที่กูทำเหี้ยๆก็ไม่ใช่พ่อมึงสั่งไง อุตส่าห์แบกรับแทน เพราะฉะนั้น ที่พ่อมึงตระกูลมึงอยู่ได้กับพ่อกูนะ วันนี้จะขอล้ำเลิกสักหน่อยหนึ่ง
อืม
ทั้งผัวทั้งเมียมันทำอะไรเป็นวะเอาแต่แดกเหล้า จนเส้นเลือดสมองแตก ไปอมเพชรเขาทำไมเนี่ยอย่างอื่นไม่ให้อมไม่อมไปอมเพชร ทำให้เสื่อมเสียไปหมด
เออก็คนของป๋าไง
อุตส่าห์ ประคองไว้
คนของป๋าไปเอาไปให้เขาเองไม่ใช่เหรอ
พอสมัยลูกมาเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงบุญคุณเลยว่าใครเลี้ยงดูมึงมา
อืม
ไอเสีย ถ้าใครอยู่ใกล้มันไปเล่ามันฟังมันถึงว่า ไอ้วงไอ้บอดยิงพี่ชายแล้วได้มาเจ็ดสิบปีเนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะเปรม
อืม
ไม่ใช่เพราะเปรมแล้วเพราะใครใครที่ไล่เกียงศักดิ์ลงไปถ้าไม่ใช่เปรม อุตส่าห์แบกหน้ามาทุกวันนี้นะ แล้วมึงมาหาว่ากูเป็น บริวารเป็นพิษอีก มึงมาด่ากูมาด่าจะลุงกินว่าบริวารเป็นพิษ ต่อไปนี้มึงจะสั่งการเองมึงสั่งไปเถอะ ไอ้ buffalo water ไอ้ water buffalo เดี๋ยวฝรั่งมันพูดผิด ไอ้ water buffalo แปลเป็นภาษาไทยสุภาพไอ้ควาย
ไอ้ควาย
ระวังไว้ มาหาว่า พวกกับผมเนี่ย ทำเพื่อแผ่นดินเนี่ย บริวารเป็นพิษ ทำให้ในหลวงราชินีเสื่อมเสีย แต่สิ่งที่จะเจอก็คือว่า มึงจะเจอสิ่งแวดล้อมเป็นภัย ไม่ใช่บริวารเป็นพิษสิ่งแวดล้อมเป็นภัย ระวังให้ดีก็แล้วกันไอ้คนที่มึงไปกระทืบเพราะโดนไม่มีสาเหตุเนี่ย เขาจะเก็บมึงมึงก็รู้ เพราะฉะนั้นในการที่มึงจับกูมาขังไว้ในบ้านสี่เสาเนี่ยนะ ขอบอกว่ากูเฉยๆมากกูสบายใจนะ ไม่ได้อาทรร้อนใจกับมึงเลย สบายใจต่อไปนี้กูไม่ต้องปกป้องบัลลังก์แล้ว มึงจะทำพังก็ทำพังไปเถอะนะ ไหนว่าทำตัวแบบนี้เนี่ย มันง่าย แค่อยู่บนภูดูหอยตกมาจากภูเขา เดี๋ยวมันก็ตกลงมาเอง ทำชั่วช้าขนาดอยู่ประเทศเจริญเสือกไปนุ่งกางเกงใน ไม่มีกางเกงนอกบอกกูจะซื้อไว้ให้มึงเอวเท่าไหร่บอกมา ไอ้นี่ไม่รู้จักใส่กางเกง เพราะฉะนั้น ขอเตือนในเมื่อ เป็นไก่ได้พลอย ในเมื่อมีของดีไม่รู้จักใช้ในเมื่อมีป่าแล้วไม่รู้จักใช้งานป่า เอาป่าไปขังไว้เนี่ย คนแบบนี้เนี่ย ไม่รู้จักเลี้ยงคน สะสมแต่กิเลสสะสมแต่ ศัตรู เอาบริวารมาเป็นศัตรู อยู่ๆก็ไปฆ่าเขาไปกระทืบเขามีใครเขาทำ อย่าลืมว่าที่พ่อมึงอยู่ได้เจ็ดสิบปีนี่พ่อพ่อมึงเลี้ยงคน แต่มึงทำร้ายคน เพราะฉะนั้น ป๋ารู้สึกสบายใจมาก ดูไอเสียวชิราลงกรณ์มันฆ่าตัวเอง มันต้องฆ่าตัวตายไวๆเนี่ยแหละ มันจะทำลายตัวมันเอง และเราจะเอาคนอื่นขึ้นมาแทน
ครับ
คนเหี้ยขนาดนี้ไม่มีใครเหี้ยเท่าแล้ว เพราะฉะนั้นเอาใครก็ได้ที่เหี้ยน้อยกว่าขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์เป็นถั่วปากอ้าเป็นใครก็ได้หรือแม้แต่ทีปกรณ์ แทนได้เสียได้หมด เพราะหาคนที่เหี้ยไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นห่วงป๋าขอให้สบายใจได้ แล้วเราจะเจอกันใหม่ I shall return นี่คือคำพูดของนายพลแม็กอาเธอร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ป๋าก็จะพูดว่า กูจะกลับมาแล้วเจอกันใหม่ สวัสดี
ครับ